ครับ วันนี้ก็พบกันแล้วพี่น้องเอ้ย วันจันทร์ที่ 3 ได้ 400 ถ่าย <laughs> มาหาปลาก็ต้องได้ปลาพี่น้องเนาะ ได้ปลาก็ดวงดีโชคดี มีเงินมีทองจะได้กิน ถ้าเราได้ของมากแล้วก็มีตังค์มาก
ตอนนั้นคือได้
ถ้าได้ของน้อยนี่
ตันมา เอา
กินพี่น้องเอ้ย400 ถ่ายนี่ปลาแบนปลานี้ราคาดีพี่น้องเอ้ย ปลานี้สวย วางเสร็จนี่ไม่ได้กี้นี่พี่น้องก็ไม่ได้ถ่ายที่ต้มที่อะไรให้ดู ไม่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ยได้ปลามากๆค่ำก็จะค่ำแล้ว <laughs> ได้กินได้ใช้พี่น้องเอ้ยปลาชิงช่างปลากระตะ ชิงช่างกระตะชิงช่างเนี่ยเข้าบ้านแล้วนี่ โอ้ฝนก็มืดมาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงหน้าฝนหน้าพายุแล้วก็มาธรรมดา วันเที่ยงก็ตกมาทีหนึ่งพี่น้องนี่ก็พอ บ่ายๆมาก็ไม่มีฝนที่มันครึ้ม ทั้งวันเลย วันนี้ ไม่เห็นแดดไม่เห็นตะวันเลยพี่น้องเอ้ย ไม่รู้อะไรเนาะพี่น้องบอกมาก็ได้ปลาก็ถ่ายทำปลา พี่น้องได้ดูประจำ ปลาก็เหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย กินอร่อยปลานี้เป็นแคลเซียมด้วยพี่น้องเอ้ยแก้กระดูกพรุน กินประจำมันเคี่ยวทั้งตัวเลย เอาว่าแก้กระดูกพรุนได้ ได้ยากกัน เข้าบ้านแล้วนั่นก็เกาะรางนกพี่น้องข้างหน้านั่นก็เรียกเกาะรางนกเกาะรีเป้ก็เรียก เกาะรางนกนางแอ่น มีหน้าเกาะยาวพอดีเลย
402ไทย
402ไทย
หลายที่
402ท้ายว่าก็ว่า ได้แล้วไม่นานมา ดูปลาแล้วก็ดูวิว บรรยากาศธรรมชาติเข้าบ้าน พี่น้องเอ้ยมืดหมดเลยพี่น้องเอ้ยรอบทิศทางหมดเลย ฝนพายุ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ารับชม